สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสนะสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางหุ้นนิเคอิให้วันละสองรอบนะครับเช้าจันทร์ถึงศุกร์นะเช้ากับบ่ายนะครับสำหรับวันนี้มาช้านะครับเพราะว่าอาจารย์ติดงานสีดำนะญาติตายนะครับอืมต้องไปเผาอีก สองสาม วันนั่นแหละค่อยจะเสร็จภารกิจนะค่อยจะเข้าเหตุการณ์ปกตินะครับก็คงจะวัน วันจันทร์นั่นแหละค่อยจะเต็มพร้อมเต็มที่ว่างั้นเถอะช่วง สองสาม วันมานี่ก็คงจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับช้าบ้างเร็วบ้างนะครับทันก็ช่างไม่ทันก็ช่างเนาะแล้วแต่โชคแต่ดวงของเราประมาณนี้แหละนะบางทีเราก็โชคดีนะที่การที่ไม่ทันนะเพราะว่ามันไม่เข้านะครับประมาณนี้นะให้คิดให้คิดบวกว่างั้นเถอะโอ้โชคดีแล้วที่ไม่ทันเพราะว่ามันไม่มาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้โอ้ มาหมดเลยบนล่างเสียดายจังเลยไม่ทันเลย <laughs> มันมีสองกรณีนะครับมีสองด้านเสมอนะด้านบวกด้านลบนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับคิดบวกเข้าไว้สบายใจนะครับเอาเช้านี้มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยนะครับออกเก้าโมงครึ่งนะอ่าเหลือเวลาอยู่ประมาณสักไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจารย์ก็เพิ่งจะมาลงให้นะครับเอามาชมกันเลยนะครับแบบด่วนๆนะ วันที่ยี่สิบห้านะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหุ้นนิเคอินะครับเช้าหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะอ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามไล่ไปเลยนะครับง่ายๆนะอ่า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับอืม ถ้าเป็นพี่น้องก็ หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะครับอืม หกเจ็ด อ่าหกเจ็ดแล้วก็ หกแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดนะครับอันนี้ให้มองเฉยๆนะ มองเฉยๆนะครับชวนชอบค่อยจัดนะครับอืมเอา เออ ชวนชอบค่อยจัดนะครับอันนี้ให้มองเฉยๆนะอ่าประมาณนี้นะครับ ให้มองเฉยๆส่วนอันนี้นี่ พิจารณาดูนะอ่าครับ มันจะเด่นอยู่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดเท่านั้นนะเจ็ดกับแปดนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าครับเราก็มาเน้นกันคราวนี้ อ่าเน้นกันนะครับสักครู่นะครับเน้นอะไรดี เน้นที่แปดนะอ่าเน้นที่แปดนะครับ เน้นที่แปดนี่นะครับเน้นที่แปดนะใครชอบเจ็ดก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับรูดวิ่งที่ แปดนะครับแปดนะ ครับรูดวิ่งที่แปดนะครับส่วนเจ็ดใครชอบก็จัดไปนะกับหกนะตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับนี่คืออีกเช้าอ่ะเรียบร้อยแล้วจดเอาครับเรียบร้อยแล้วจดเอาแบบเดือนเดือนแบบเดือนเดือนนะครับ อ่าจัดแล้วนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับดูไม่ทันเลยมือแตะวิดีโอพักไว้นะครับหยุดนะครับแล้วก็จดเอานะครับโชคดีโชคดีครับดีครับ